สวัสดีค่ะ เราจะทำข้าวต้มเมียงกันค่ะ
วันนี้มีกล้วยเนาะที่เราจะทำ นี่ก็คือกล้วยน้ำว้า แม่จะเป็นคนทำเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เราไปทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะชวนคุณแม่มาทำกิจกรรมในบ้าน ก็คือ อยากจะมาทำข้าวต้มมัด โอ้ย ข้าวอันหมากกล้วย อันนี้จะเป๋นกล้วยอ่องนะเจ้าเนาะ ถ้าเป๋นภาษาเมือง ขออนุญาตอู้เป๋นภาษาเมืองสักหนึ่งรอบนะเจ้าเนาะ วันนี้ก็คือ อันนี้จะเป๋นข้าวต้มมัด อ่ะ บ่ใจ้เจ้า อู้ผิด อันนี้จะเป๋นกล้วยน้ำว้า หรือว่ากล้วยอ่องบ้านเฮา แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋น เขาฮ้องอะหยังเกาะแม่ นี่เขาฮ้องอะหยังนี่ นี่เขาฮ้อง
เขาฮ้องข้าวกับอันถั่ว
นี่จะมีข้าวตี้แจ้ไว้ตั้งแต่ค้างคืนไว้นะเจ้าเนาะ แล้วก็ถั่ว อันนี้ก็จะเป๋นถั่วลิสงกับเม็ดข้าวนะเจ้าเนาะ นี่ กะบ่ยากเจ้า อุปกรณ์กะบ่มีหยังนัก ก็จะมีข้าวตี้แจ้ไว้แล้ว แล้วก็จะมีข้าวตี้แจ้ไว้แล้ว แล้วก็มีกล้วยน้ำว้า แล้วก็มี เอ๊ะ อันนี้เขาฮ้องหยังนี่ อันนี้ใบตองเจ้า ตี้เปิ้นเตรียมไว้แล้วนะเจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป๋นอีกอย่างนึ่งก็คือเป๋นตอกตี้แม่เตรียมไว้นี่เจ้าเนาะ อันนี้จะเป๋นตอกนะเจ้าเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ไผ่ เขาฮ้องได้ไหม ไม้ไผ่ตี้มันเป๋นไม้ไผ่จากต้นมา เขาเอามาหั่นๆๆ ให้มันเป๋นเส้นตอกนะเจ้าเนาะ สำหรับมัดนะเจ้าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปจ้วยกั๋นเลย จ้วยกั๋นเลยเจ้าเนาะ อันดับแรกเฮาต้องเยียะจาใดก่อแม่ เฮาต้องปอกกล้วยเนาะ กล้วยน้ำว้าเนี่ย เฮาก็จะเอามาผ่าเนาะ คืออัน เฮาเยียะข้าวต้มแบบเมืองๆ นะเจ้าเนาะ จะบ่มีกะทิ จะใจ๊แบบว่า เนี่ย พอทำเสร็จแล้วเฮาจะเอาไว้กิ๋นกับมะพร้าว มะเป้าหยังก็มะเป้าขูดเนาะ บ้านเฮาก็จะฮ้องว่ามะเป้าหัวหงอกอี้เนาะเจ้าเนาะ <coughs> กะ แม่เป็นคนชอบทำอาหารไหม
ชอบค่ะ
เออ ชอบทำ แต่ว่าแม่คือสุขภาพไม่ค่อยดี ก็ไม่ค่อยได้ทำกินอะไรที่มันหวานๆ เนาะ จะรักษาสุขภาพซะมากกว่า ก็จะทำแบบว่าธรรมดาธรรมดาเนาะ คือไม่ทำพิถีพิถัน ทำแบบบ้านๆ อะ กล้วยก็จะดึงออกมาเลย แล้วก็เอามาปอกเปลือก แล้วก็หั่นครึ่ง พร้อมที่จะห่อนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นใบตองเนาะ ใบตองตี้เฮาตัดมาตั้งแต่ตะวา ก็คือทำความสะอาดเสร็จแล้ว เช็ดให้สะอาดล้าง แล้วก็ถ้าให้ทิ้งไว้ให้มันยมนะเจ้าเนาะ หื้อมันยมเนี่ย หื้อมันนิ่มๆ แล้วมันจะได้ห่อแบบว่าตองบ่หักนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวรอคุณแม่อันตัดกล้วย ผ่าโขบกล้วยก่อนนะเจ้าเนาะ รอกำ คุณแม่คนสวยเร็วๆ นะ ผ่าโขบกะจ้า บ่ตันกิ๋นกับเขานะเจ้าเนาะ แม่เยียะจะใดอันดับแรก
ไปขว้างขยะกั๋นเต๊อะ
โอ้ น้องเอาไป เดี๋ยวเอาไปขว้างนะ น้องเอาไปขว้างขยะ นี่กำว่าภาษาเหนือ เดี๋ยวจะสอนกำว่า เอาไปทิ้งขยะ ภาษาเหนือเขาบอกว่า เอาไปขว้างขี้เหอะ <laughs> ภาษาเหนือวันละกำนะเจ้า เอาไปขว้างขี้เหอะ คือให้เอาไปทิ้งขยะ <laughs> นี่คุณแม่ก่ำลังจะห่อนะเจ้าเนาะ นี่ก็คือแบบว่า อันดับแรกก็คือเอาข้าวเนี่ย เอาข้าวเนี่ยใส่ในนี่ ใส่ในห่อตอง เอาตองห่อสักสองอันนึ่ง เนี่ยก็ห่อจ้าๆ นะ เจ้า แล้วก็ก่อยๆ ตบเนาะ แล้วก็ห่อปิ้นนี่แม่
ปิ้นค่ะ ปิ้นนี่นะ
เอ๊ะ โอเคเจ้า ได้แล้วหนึ่งอันนะเจ้าเนาะ นี่ แม่เขาสอนวิธีห่อนะเจ้าเนาะ เอาใหม่ อันนี้กะเดี๋ยวคุณแม่จะห่อหื้อผ่อเป๋นตั๋วอย่างนะเจ้าเนาะ อันดับแรกก็คือ เอากล้วยใส่ แล้วก็เอาข้าวใส่ แล้วก็เอาใส่พอประมาณนะเจ้า
เอาใส่พอประมาณ
เอาใส่พอประมาณ แล้วก็วิธีการห่อก็จะห่อผ่อต๋ามเลยนะเจ้าเนาะ ก็จะห่อ แล้วอันจะมีสองอันนะเจ้าเนาะ เราจะมาประกบกั๋น เนี่ย ประกบกั๋นก็คือจะประกบกั๋นง่ายๆ นะเจ้าเนาะ จะเอาด้านในตี้เป๋นห่อใบตองนะประกบ เนี่ย มัดแน่นๆ นะเจ้าเนาะ
มัดบ่แน่นข้าวมันก็จะแตก
อ๋อ ถ้ามัดบ่แน่นเหรอ ข้าวมันจะแตกกะแม่
เจ้า
อ๋อ เปิ้นว่าถ้ามัดบ่แน่นข้าวมันจะแตกออกจากกั๋นเนาะ เฮาก็ต้องมัดแน่นๆ อันนี้คือได้แล้วกาแม่ ไหนว่าผ่อลงงามก่อ นี่เจ้า อันนี้ได้แล้วหนึ่งอัน ก็จะออกมาแนวๆ นี้ ออกแบบห่อข้าวต้มเมืองๆ เนาะ ไม่ต้องแบบว่าทำให้แบบว่า ทำพอกินได้ค่ะ กินในครอบครัว นี่ แม่ห่อได้แล้วค่ะเพื่อนๆ หนึ่งชิ้น หนึ่งห่อ แล้วก็อันนี้ก็กำลังจะห่อได้เป็นชิ้นที่สอง คืออันเนี้ย ตอกอันเนี้ย มันก็จะเป็นตอกที่เขาจักสาน ที่เขาใช้ คนต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะไม่ใช้อะไรนะ หนังยาง หรือว่าไอ้ที่เป็นฟาง หรืออะไรที่มันเป็นเชือกฟางอะไรเงี้ย เพราะว่าต่างจังหวัดนี่มันจะสะดวกในเรื่องวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติเนาะ ตองก็เป็นตองที่สวนเราเอง แล้วก็ข้าวก็เป็นข้าวที่บ้าน ถั่วก็ซื้อเขา ซื้อที่ตลาดก็ไม่แพง ก็เท่าไหร่ 20 บาทป่ะแม่
20 บาท
ซื้อมา 20 บาท นี่ได้ แม่ได้อีกห่อแล้ว แม่เป็นคนทำอะไรไวมากและคล่องแคล่ว คนแก่เนาะ คือทำบ่อย เวลาแม่เปิ้นจะไปงานวัดหรือว่าไปงานบวชงานปอย เปิ้น คนเฒ่าบ้านเฮาเนาะ เขาจะห่มนิยมไปจ้วยกั๋น ลุมลงแขกเวลาทำ เขาฮ้อง จ้วยกั๋นนี่เนาะเจ้าเนาะ เวลาทำงานหรือว่าห่อขนมข้าวต้มอี้เนาะ เขาก็เลยเยียะเป๋นเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้าต้องมาขอวิชาแม่ เดี๋ยวจะต้องกลับไปทำกิ๋นตี้ประเทศญี่ปุ่นเจ้า เดี๋ยวแม่เปิ้นเยียะเก่ง เจ้าบ่ต้องห่อก็ได้ กำเดียวก็แล้วอะ เนี่ย กะว่าวันนี้จะเยียะสักประมาณกี่กบดีแม่
10 กว่ากบ
10 กว่ากบ หมายถึงกบนี่หมายถึง 10 กว่าคู่เนี่ย กบนี่เขาหาว่าประกบกั๋นเนี่ย เขาเรียกภาษาเหนือเขาฮ้องว่าเป๋นกบ เป๋นคู่ เพื่อนๆ กา อย่าลืมเน่อ ถ้าชอบฟังอู้คนอู้กำเมือง ถ้าชอบคนเมืองแป้อู้ภาษาไทยเผินเลิศ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์หื้อกับ kanmaruko นะเจ้า จะใดก็ฝากไว้ตวยเน่อเจ้าเนาะ อู้ผิดอู้พลาดประก๋านใดก็ขออภัยไว้ ณ ตี้นี้ตวยนะเจ้าเนาะ เจ้าเนาะ ก็เดี๋ยวดูคุณแม่ไปเรื่อยๆ เจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณแม่เปิ้นจะเอาไปต้ม วิธีก๋านต้มของคุณแม่เนี่ย เปิ้นจะต้มจาใดบ่ฮู้ เดี๋ยวเฮาไปผ่อตวยกั๋นนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะใดขออนุญาตจ้วยคุณแม่สักกบนึ่งก่อน จ้วยคุณแม่มัด นี่ มาดูฝีมือของ Maruko นะเจ้าเนาะ ว่ามันจะได้กิ๋นลำก่อครกหัวแม่มือ <laughs> ครกหัวแม่มือนี่ก็คือแบบว่าไม่อร่อยเลย เลอะเทอะอย่างเนาะ ค่อนข้างที่จะต้องใจ๊แฮงหน้อยนะเจ้าเนาะ ม้วนอี้ก่อน นี่เนาะเจ้าเนาะ แล้วก็ใจ๊จะอี้นี่ แล้วก็ประกบเข้าไปนี้เลยเจ้า มัดเข้าไปในนี้ สอดเข้าไปในนี้เนาะ แล้วแหมอันนึ่ง มันก็จะต้องมัดจะอี้เลยนะเจ้าเนาะ มัดสอง
มัดเดียวก็บ่ได้
มัดแน่นๆ แหละ มันต้องมัดแน่นๆ นะเจ้าเนาะ ถ้ามัดบ่แน่นมันจะลุ่ยเนี่ย มันจะหลุดเนี่ย ภาษาเมืองเขาฮ้องมันจะลุ่ย
โอ้ มะพร้าวขูดใส่
แม่ไปซื้อตอกตี้ไหนมา ก็ว่ามันเนี่ย เนี่ยเจ้า ได้ละเจ้า นี่คือฝีมือของ kanmaruko <laughs> แม่ลองได้ แม่เปิ้นอยากแล้วแล้ว เปิ้นว่าจ้วยแม่มัดจิมอี้ นี่ วันนี้แดดฮ้อนเจ้านะ แดดส่องหัว เหมือนกับบ่ฮ้อนน่ะ ต๋อนอันภาคเหนือบ้านเฮานี่เนาะ ต๋อนกลางคืนน่ะอากาศดีนะ พอมาวันมาฮ้อน ปะโตโต แดดตรงหัวมาละฮ้อน ตับจะปอจะแตก มันฮ้อนแต๊ๆ น่ะเจ้า ว่าถ้าเป๋นคนเมืองเหนือนี่จะฮู้เลยว่าอากาศฮ้อนมันเป๋นอย่างใด มันฮ้อนเจ็บฮ้อนไหม้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่หม้อเนาะ อันนี้คือหม้อที่จะใช้ต้มข้าวต้มเนาะ ก็จะเป็นหม้อซึ่งเล็กๆ ธรรมดานี่แหละค่ะ ก็จะเรียงค่ะ
ห่อเสร็จแล้ว แล้วก็อย่าไปต้ม
ต้มเมินก่อนะแม่
ต้มชั่วโมงเกิ่ง
ต้มประมาณชั่วโมงเกิ่ง อันนี้เนาะ กะตี้เฮาทำไว้แล้วนะเจ้าเนาะ ได้ประมาณเนี้ย เนี่ย ได้ประมาณ 12 กู่เนาะแม่เนาะ 12 กบ เดี๋ยวเอาไปต้ม
ต้มตวยกั๋นเจ้า
<laughs>
ต้มตวยกั๋นเจ้า
อันนี้ก็เอาน้ำใส่แล้วเนาะแม่เนาะ แล้วก็จะต้มได้เลยเจ้า ติดแล้วยังนี่ ก็รอต้มประมาณชั่วโมงเกิ่งนะเจ้าเนาะ เอาใบตองขวบให้หน่อย แล้วก็เอาฝาปิดเจ้า ก็รอประมาณชั่วโมงเกิ่งเจ้า เดี๋ยวรอแหมประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ นี่ก่ำลังนึ่งอยู่เจ้า มาเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวเอามาดูกั๋นเลยว่า เดี๋ยวเอามาดูกั๋นเลยว่า เนี่ย เนี่ย มันจะได้ตี้หรือยังเจ้าวะโดะ โอ้ย เดี๋ยวเปิดฝา นี่ ได้แล้ว ได้ตี้แล้ว เดี๋ยวจะลองเอาออกมาหนึ่งชิ้นนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะเอาออกมาหนึ่งชิ้น ลองเอามาชิมดูว่า อันนี้คือชิ้นตี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราก็เลยจะเอาออกชิ้นนี้ออกมาจิ้มผ่อ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาหนึ่งชิ้น จะเอามาชิมดู โอ้โห ฮ้อน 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 ฮ้อนเจ้า ชุ นี่นะเจ้าเปื้อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาอันที่ไม่สวยออกมาก่อน มาแกะดูว่ามันจะรสชาติ มันจะสุกหรือยัง หรือว่ายังทานไม่ได้ ก็เดี๋ยวเรามาลองจิ้มผ่อก่อนนะเจ้าเนาะ อุ้ย ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายที่แม่ห่อ แล้วมันชิ้นจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ อุ้ย ฮ้อน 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 เจ้านี่ โอ้ อันนี้ก็จะเป๋นมะถั่วเยอะไปหน้อยนึ่ง อ๋อ อันสุดท้ายนี่มันบ่มีกล้วยนะแม่ มันบ่มีกล้วยกับอันสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็คืออันที่เราแกะออกมาแล้ว นี่ ข้าวต้ม อันนี้คือข้าวต้มฮ้อนๆ เลยนะเจ้า เป๋นถั่วเจ้า อร่อยมาก ก็โอเคเจ้านะ วันนี้ก็ได้ทำข้าวต้มแล้วก็ เพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากจะทำกิจกรรมกับป้อหรือแม่ หรือว่าคนในครอบครัวนะเจ้าเนาะ ก็ลองทำดูเจ้า รสชาติใช้ได้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้าเนาะ จะใดก็เจอกั๋นคลิปใหม่ คลิปหน้า คลิปใหม่เจ้า บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า
ข้าวต้มสุกแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอาจจะต้มข้าวต้มมัดค่ะ
โอ้ น้องยังไม่ได้หัน
<laughs>